สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็จะมาทำขนมมันเทศทอดนะคะ เป็นขนมกินเล่นค่ะเพื่อนๆ ค่ะเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะเริ่มแรกเลยก็นำมันนะคะมันเทศนะคะ ปอกเปลือกแล้วก็ล้างให้ดีนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็นำมานึ่งนะคะนำมานึ่งในซึ้งประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ยี่สิบ นาทีรอให้สุกก่อนนะคะ ค่ะหลังจากที่เรานึ่งเสร็จแล้วเราก็มาเช็คดูอีกทีนะคะ โดยเราจะใช้ตะเขียบนะคะ จิ้มลงไปที่เนื้อมันค่ะ ค่ะ พอจิ้มลงไปอย่างนี้ โอเค หลังจากที่เราเช็คแล้วสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอามันที่เรานึ่งได้นี้ เราก็เอามาบดให้ละเอียดนะคะ ตามความพอใจเลยค่ะ หลังจากที่เราบดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลค่ะเพื่อนๆ น้ำตาลครึ่งถ้วยเล็กนะคะ ความหวานตามชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือนะคะ ครึ่งช้อน ครึ่งช้อนเล็กค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กะทินะคะ รีใส่กะทิไปครึ่งกล่องค่ะเพื่อนๆ ใส่กะทิไปครึ่งกล่องนะคะ เพื่อความหวานมันค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็เราใส่ส่วนผสมเสร็จเราก็จะคลุกให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ คลุกให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็เราก็จะทยอยนะคะ ทยอยใส่แป้งสาลีนะคะ ลิใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะเพื่อนๆ ค่ะ ทยอยใส่ลงไปแล้วก็คลุกเคล้านะคะ คลุกเคล้าแป้งให้เข้ากันนะคะ กับเนื้อเนื้อมันนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ถ้ามันเหลวเกินไปเราก็ทยอยใส่เรื่อยๆนะคะ ทยอยใส่แล้วเราก็คลุกค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไป เสร็จแล้วเราก็คลุกคลุกนะคะ คลุกให้เข้ากัน หลังจากที่เราคลุกเสร็จนะคะเพื่อนๆ เนื้อแป้งก็จะไม่เหลวจนเกินไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้มือเลยค่ะ ใช้มือ มือที่ล้างสะอาดนะคะ นวดค่ะ นวดแป้งค่ะ นวดแป้งกับส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันนะคะ นวดเลยค่ะ นวดให้เข้ากันเป็นเนื้อนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ หลังจากที่เรานวดเสร็จหน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะพักแป้งไว้นะคะ ใช้แรปพักแป้งไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เรา พักแป้งเสร็จนะคะ เราก็จะมาปั้นแป้งเป็นก้อนนะคะ เสร็จแล้วตบแบนๆนะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะนำแป้งไปทอดนะคะ เราใช้ไฟกลางนะคะเพื่อนๆทอด เราทอดไปด้วย เราก็จะพรมน้ำไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้เนื้อแป้งนะสุกแล้วก็นุ่มนะคะ มีความนุ่มนะคะ ค่ะค่อยๆทอดไปนะคะเพื่อนๆ ทอดไปพรมน้ำไปด้วยนะคะ จะทำให้เนื้อแป้งสุกแล้วก็อร่อยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราทอดเสร็จก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ค่ะเนื้อแป้งก็จะนุ่มหวานมันค่ะเพื่อนๆ ค่ะลองไปทำดูนะคะ อร่อยแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบาย